NocNoc เนรมิตพื้นที่แรงบันดาลจริงในการแต่งบ้านใจกลางเมือง จัด NocNoc Fair เชื่อมประสบการณ์ช็อปทุกมิติบนโลกออนไลน์ สู่โลกออฟไลน์ NocNoc ปลื้มยอดขายโตกระฉูด คาดตลาดยังมีดีมานด์ตั้งเป้าปี 2566 ทะลุ 5,000 ล้านบาท ล่าสุดขยายช่องทางการเข้าถึงสินค้าและบริการทุกเรื่องบ้าน NocNoc Fair ไม่ใช่เพียงแค่งานแฟร์และการขยายประสบการณ์สู่ช่องทางออฟไลน์ แต่ยังเป็น Home Inspiration หรือเปรียบเสมือนพื้นที่แรงบันดาลใจในการแต่งบ้านให้เป็นแรงบันดาลจริง ได้ด้วยประสบการณ์การที่เชื่อมต่อทุกมิติ ให้คนรักบ้านหา Inspiration และไอเดียในการตกแต่งบ้านได้อีกด้วย โดยงาน NocNoc Fair จัดกระหึ่มใจกลางเมือง 5 วันเต็ม ระหว่างวันที่ 28 มิถุนายน 2566 ถึง 2 กรกฎาคม 2566 บริเวณชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ คาดสร้างยอดขาย 200 ล้านบาท
วันนี้ NocNoc Fair นะครับเป็นวันแรกของการจัด NocNoc Fair นะครับงานมีตั้งแต่วันที่ 28 นะครับมิถุนายนนะครับถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนะครับทั้งหมด 5 วันนะครับในภาพรวมเอาไหมครับโดยในภาพรวมซึ่งงานนี้เป็นครั้งแรกของ NocNoc นะครับที่จัดงาน NocNoc Fair ที่ออฟไลน์ขึ้นมา ตลอดมาเราจริงๆเราเป็น online marketplace มาตลอดนะครับครั้งนี้จริงๆเราจัดแฟร์ที่กลางเซ็นทรัลเวิลด์นะครับสิ่งที่เราต่างจากงานแฟร์อื่นเราก็มีส่วนอื่นๆประกอบกันก็คือทั้งเรื่องของการที่เรามีเรื่องของ experience มีประสบการณ์ที่ให้กับผู้มาเดินงาน ได้ทดลองและได้เห็นการจัดวางสินค้าการแต่งห้องต่างๆ ในรูปแบบต่างๆ เช่น อย่าง Design to Inspire by คุณก้อย Nutty Dream นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าคุณก้อย Nutty Dream มีสไตล์การแต่งห้องเป็นยังไง คนมาเดินงานชอบอันไหนสแกนได้เลย สามารถซื้อสินค้านั้นผ่านแอปพลิเคชันได้ทันที แล้วก็มีสไตล์อื่นๆให้เลือกเพิ่มเติม นอกเหนือจากสไตล์คุณก้อย Nutty Dream แล้วนะครับ กับ 2 คือประสบการณ์ที่ 2 คือเรามี NocNoc GPT นะครับในงาน NocNoc GPT เองก็คือจะใช้ AI เข้ามาช่วยในการที่จะประมวลผลและออกแบบห้องให้ตรงกับสิ่งที่ ลูกค้าต้องการได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ NocNoc GPT เองก็จะมีอยู่เฉพาะที่งาน NocNoc Fair เท่านั้น อยากให้ทุกคนลองมาเล่นดู แล้วก็ถ้าชอบอันไหนพอเราออกมาแล้ว สามารถเอารูปสินค้าที่เราได้ออกมาไป search ในแอปต่อได้ ก็ใช้ Image Search ก็จะสามารถเจอสินค้าที่เราต้องการและสามารถกดซื้อได้ทันทีเหมือนกันนะครับ อันนี้คือส่วนของที่เป็นเรื่องของประสบการณ์ experience ส่วนที่ 2 ก็คือเรื่องของช้อปปิ้งนะครับ ในงาน NocNoc Fair เองมีร้านค้าที่เข้าร่วม NocNoc Fair ทั้งหมด 500 ร้านค้านะครับ ลดสูงสุด 80% นะครับ ผ่อน 0% 4 เดือน ทั้งงานนะครับในทั้งหมดนะครับ แล้วก็จริงๆมีเซอร์ไพรส์คูปองตั้งแต่ 10 โมงเช้า 10 โมงเช้า 1 รอบ แล้วก็ 6 โมงเย็น 1 รอบนะครับสำหรับเซอร์ไพรส์คูปองทุกวัน 2 คือมี Daily Deals 5 วัน 5 Category ที่จะแตกต่างกันในแต่ละ cat ก็จะมีดีลเด็ดทุกวัน แล้วก็ตกตอนเย็นนะครับ มี NocNoc Live Flash Deal นะครับ มีดีลเด็ดราคาโดนทุก 6 โมงเย็นทุกวัน ก็จะเห็นได้ว่าจริงกิจกรรมในเรื่องของการช้อปปิ้งเนี่ยมากมายหลากหลายแล้ว แล้วก็ในร้านค้าในงานทั้งหมดมีทั้งหมด 16 13 ร้านค้าที่มาอยู่ในพื้นที่งาน และอีก 500 ร้านค้าอยู่บนออนไลน์ทั้งหมด ลูกค้าสนใจชิ้นไหนสามารถสแกน QR code ในสินค้าในงานและในส่วนของทุกงานทุกส่วนของงานซื้อได้ทันทีเหมือนกัน นั้นอำนวยความสะดวกให้ซื้อทั้งออนไลน์แล้วก็สามารถซื้อได้ออฟไลน์ได้ด้วย มาทดลองมาเดินเล่น แล้วก็มาลองหาประสบการณ์นะครับ ส่วนของเรื่องของ engagement และ activity ต่างๆ มีมากมาย ตั้งแต่มีงาน NocNoc for Business นะครับ Sharing to Inspire มีกูรูชื่อดังมา 3 ท่าน ตั้งแต่คุณแท็บรวิทย์นะครับ คุณท็อปพิพัฒน์แล้วก็คุณต่อธนพงศ์อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆนะครับ แรงบันดาลใจในการทำธุรกิจ 2 ก็คือจริงๆ จะมีกูรูและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง แล้วก็รวมถึงมินิคอนเสิร์ตนะครับ ตั้งแต่คุณว่านไฉนะครับ คุณว่านธนกฤษแล้วก็คุณไอพาดีก็จะเข้ามาแชร์ inspiration ในการตกแต่งบ้าน การตกแต่งห้อง พร้อมกับจะมีแสดงมินิคอนเสิร์ตด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าจริงๆ เรามีงานเวิร์กช็อปต่างๆ ในทุกๆ วันด้วยนะครับ ดังนั้นตัว activity ทั้งหมดก็จะอยู่ในงานทั้งหมดนั้นแปลว่าทวนมีทั้งหมด 3 อย่างนะครับ มีทั้งเรื่องของการมาหาประสบการณ์ในการแต่งบ้าน ทั้งจากคุณก้อยแล้วก็คุณก้อยนัตตี้ดรีมแล้วก็ NocNoc GPT 2ช้อปปิ้งทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ กิจกรรมต่างๆ ที่อัดแน่นในทุก 5 วันใน 5 วันทั้งหมดครับ คือ NocNoc เองมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนอกจากสินค้าที่มีมากกว่า 500,000 SKU แล้ว ตัว service เองก็จะเป็นอีกหนึ่งความแข็งแรงหนึ่งที่ช่วยทำให้ลูกค้าเองสามารถที่จะซื้อสินค้าพร้อมกับ มีการบริการที่ประกอบกันได้ด้วยนะครับ การ service มีตั้งแต่เรื่องของ installation ซื้อสินค้าไปแล้วต้องการติดตั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งครัวเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ก็สามารถจ้างช่างติดตั้งได้นะครับ 2 คือมีเรื่องของการที่เป็นช่าง renovate ในการทำพื้นทำฝ้าทำทั้งหมดก็จะมีเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวของที่มันเป็นเรื่องของตัวงานช่างนะครับ แล้วก็สุดท้ายเรื่องของตัว maintenance นะครับ ตั้งแต่เรื่องของแม่บ้านล้างแอร์ทำความสะอาดต่างๆ ก็จะมีอยู่ในนี้ทั้งหมดนั้นเรื่องช่างเองก็จะเป็นหนึ่งที่ช่วยทำให้ลูกค้าเองสามารถช็อป NocNoc ได้เป็น one stop service เป็น home and living destination อย่างที่เราต้องการครับ คืออันดับแรกก่อนเลยอยากให้ทุกคนนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน NocNoc ไว้ในมือได้เลยนะครับ คือสำหรับคนที่สามารถอยากจะ มามีประสบการณ์ที่งานนะงานจัดที่ Central World นะครับ ตั้งแต่ตรงลานเซ็นทรัลคอร์ทชั้น 1 แล้วก็โซนอีเดนนะครับ ในส่วนของตั้งแต่วันที่ 28 ถึงวันที่ 2 28 มิถุนายนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนะครับ ส่วนของตัวแคมเปญออนไลน์ของ NocNoc Fair เอง มีมากกว่า 500 ร้านค้า ลูกค้าสามารถเข้าแอปพลิเคชัน กดเข้าไปที่งาน NocNoc Fair ได้เลย แคมเปญ NocNoc Fair ก็จะมีทั้งหมด เมื่อกี้ที่ว่ามาอยู่ในนั้นทั้งหมด ดังนั้นถ้าลูกค้าที่อยู่ ต่างจังหวัดหรือว่าอาจจะอยากไม่สะดวกในการเข้ามา ก็สามารถซื้อออนไลน์ได้ตลอดเวลา แล้วก็แคมเปญของ NocNoc Fair มีตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนาจนถึงวันที่ 16 กรกฎาคมงั้นนึกค่อม 1 เดือนทั้งหมด ดังนั้นแปลว่าให้ใครพลาด 5 วันนี้แล้วก็ยังมีแคมเปญ NocNoc Fair รองรับอยู่ทั้งหมดในออนไลน์นะครับ